คนที่ชอบกินของทอดของมันของหวานอาหารรสจัดหวานจัดเค็มจัดมันจัด ชาบูหมูกระทะ ปิ้งย่างเกาหลี น้ำหวานน้ำอัดลมชานมไข่มุก ต้องระวังเรื่องไขมันพอกตับนะคะ เพราะว่าพลังงานส่วนเกินเหล่านี้จะถูกจัดเก็บไปที่ตับของเราค่ะ หากตับไม่สามารถจัดการออกไปได้หมด เขาก็จะเปลี่ยนตัวเองไปเป็นไขมันทำให้เรามีความเสี่ยงในการเกิดไขมันพอกตับและตับอักเสบได้ และเกิน 90% ของคนที่เป็นไขมันพอกตับอาจจะยังไม่รู้ตัวมาก่อน เพราะมันยังไม่ได้แสดงอาการ จนกว่าเราจะไปตรวจสุขภาพนะคะ ถึงจะรู้ตัวว่าแกฉันเป็นไขมันพอกตับเนาะ ฉะนั้นแล้วค่ะ ใครที่มีความกังวลใจหรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงในเรื่องของไขมันพอกตับ ตับอักเสบค่าตับสูงไวรัสตับอักเสบ BC หรือการทำงานของตับที่ผิดปกติเนี่ยนะคะนิกกี้ขอแนะนำค่ะ เลซิตินชนิดที่ให้ฟอสฟาติดิลโคลีนสูงของกิฟฟารีนกระปุกนี้นะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยดูแลปกป้องฟื้นฟูตับของเราได้ดีมากๆนะคะ จากไขมันพอกตับตับอักเสบค่าตับสูง หรือว่าไวรัสตับอักเสบ BC ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวนี้จะปักหมุดตะกร้าไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือค่ะ สามารถจิ้มเพื่อสั่งซื้อได้เลยนะคะ